ผมต้นฮักกกอกนะครับก็คลิปนี้นะครับมาดูนะครับ นะครับ ลุง จิมนะครับจะพาน้องน้ำมนต์ไปซื้อขนมที่กกตูมนะครับนี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ FC
เหรออยู่ว่าไง
นะครับ
พี่ก็บอกให้มาหาลุงมี่ไม่มีรถไป
ถามอีกทีนึงตอนนี้รถมีแล้ว ไม่พาไปอยู่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลงคลิป
3 นาที
3 นาที
นะครับนี่นะครับ รอแป๊บหนึ่งลงคลิป3 นาที
รอไม่ได้ขอ1 วิได้ไหม
ก็เนาะมีการต่อรองด้วยมีการต่อรองด้วย
ยังไม่ถึงขั้นนาทีหนึ่ง
น้ำมนต์10 วิ
<laughs> ต่อแล้วมีการต่อรอง1 วิได้ไหมครับผม
3 4
โดนกดดันแล้ว
<laughs>
5
กดดันแล้วนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
9 10 ครบ 10 ละ
กดดันน้องจิมแล้วนะคะ
วิพอดีหมดเวลา
นี่นะครับ
ได้น้องปอยลูก
นะครับนี่นะครับ โดนกดดันนะครับ โดยน้องน้ำมนต์นะครับผม
เราตามครับ
ครับ
มีตังค์ไหม
หาม้วนมาเดิม
ไม่มีลูกไม่
มีตังค์คนละกี่บาท
บ้านลุงจิมมี่
เลี้ยง นี่เรา
ลุงจิมมี่อ้าวลุงจิมมี่อีกแล้ว ลุง
ตังก็คือลุงจิมมี่ไงตัง
มีตังค์ไหมไม่มี
ตังที่ลุงจิม
ธนาคารอีกนะ
เบิกธนาคาร
เราเอาไอ้นี่ไปดีไหมนี่ รถเจ้าอยู่ไหน
อ๋อ คุณจะว่าเขาไม่ใจหนุ่มก็เจ๋งเอาไปรักเอาไปขี่เล่น
ยืมรถได้อาชีพผม
รัก บอเดี๋ยวลุงพาไป
เอาจะไปได้ไหมของนี้
รถใหญ่ไปรถใหญ่
แบตหมดน่ะทำไงอ่ะ
มัว
ฮะ
เดี๋ยวลุงเก็บ
โอ้ยมีใครมีแล้ว
เดี๋ยวลุงเก็บรถเบนซ์แป๊บ
นี่นะครับเดี๋ยวลุงพาไปนะครับ FC
เดี๋ยวไปนั่งรอร้านกาแฟแป๊บเดียว
ไปนั่งรอร้านกาแฟครับ นี่นะครับนี่ครับก็ตอนนี้
เอาร้านกาแฟเลยร้านไม่ก็ได้
น้องน้ำมนต์น้องไอเดียแล้วก็น้องพลอยนะครับ ก็กำลังนั่งรอนะครับนี่นะครับลุ
อ๋อนั่งรอรถโดยสาร โอ้ถามแล้วลุงจิมก็
งจิมมี่ก็
งงเนาะ
เอารถไปเก็บนะครับนี่นะครับ
นั่งรอรถโดยสารก่อน
นี่ครับเด็กๆนะครับ ทั้งสามก็นั่งรอรถโดยสารนะครับ FC
โอ้ยลุงจิมก็ได้เนาะ
ได้หรอ
ให้นั่งรอตากแดดไหม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผม
นี่ครับทั้งสามนี่ครับกำลังนั่งรออยู่นะครับ
แจรถยนต์ก่อนนะครับ
FC
นี่นะคะลุงจิมให้มานั่งรอนะคะ
นั่งรอนะคะ
นั่งรอรถโดยสารนะคะ
นั่งรอรถโดยสารเลยนะ
นี่ครับนั่งรอรถโดยสารนะครับ จะพาไปซื้อขนมที่กกตูม นี่นะครับ
ถามว่ามีตังค์ไหม
อ๋อ
ไม่มีเบิกธนาคารคือลุงจิมมี่
วันนี้ มีตลาดนัดบ่น้องน้ำมนต์
ไม่
ไม่มีบ่
ไม่มีครับ
แล้ววันไหนสันที่มีตลาดยามมื้อแลงนะ
วันจันทร์เมื่อวาน
วันพุธ
ไม่ยามมื้อแลงอะนะวันอังคารบ่
วัน
วันจันทร์
อ๋อเหรอ ฮะ
แล้วก็วันอาทิตย์
อ๋อเหรอ
วันจันทร์วันพุธนะเป็นตอนเช้า
ใช่
วันอังคารเป็นตอนเย็น
เอาวันนี้มีเหรอ
วันนี้มีตรงไหน
วันอังคารไม่ได้หรอวะวันอังคารไม่ได้
ได้ เอาวันเพื่อจะตอนแรกนะที่เด้งดึงเด้งดึงอะ
ก็วันเสาร์
วันเสาร์
วันเสาร์บ่โอ้เขาเปลี่ยนเป็นวันเสาร์เนาะ
น้ำมนต์
คือวันอังคาร
อ๋องงตะกี้เขาเป็นตอนแรกวันอังคารเนาะ
ตรงไหนครับตรงไหน
ที่ตลาดกกตูมนั่นแหละมันมีสองวันพุธตลาดนัดนะที่มันมีเด้งดึงเด้งดึงนะ ที่น้องน้ำมนต์ไปป่ามะโป่งนั่นนะ
นี่ครับน้องน้ำมนต์ก็นั่งรอนะครับ ไปซื้อขนมอยู่นะครับ FC
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านหัวค่ะ
ต้องไปได้นี่ข้าว
โอ้ยนั่งรอก็นั่งรอตากแดดตากแดดจังเลยเนาะ
นะ
นี่ค่ะ FC นะคะ
เดี๋ยวผิวสิค่ำเมดละเด้อนี่
เอาด้านด้านนะคะนี่ค่ะ
โอ้
อันให้ได้ส่งแล้วนะคะนิ่ง
คอยงงมันให้
น้องน้ำมนต์เขาชอบผิวสีแทนใช่ไหมครับ
นะคะ น้องพลอยจะไปกินขนมอะไรคะ
ไม่หรอก คือน้องคือลุงบอกให้นั่งคอยเขาก็
ขนมไม่รู้
ฮะ
ต้องนั่งคอย
นี่ครับผมนี่ก็เป็นนี่นะครับ น้องพลอยกับน้องไอเดียนะครับ น้องน้ำมนต์นะครับ ก็นั่งคอยนะครับลุงจิมมี่นะครับไปซื้อ
บอกให้นั่งคอยก็นั่งคอยนะคะเป็นเด็กดี
ขนมนะครับ
นะ
ที่กกตูมนะครับผม
ไม่ว่าจะแดดก็นั่งคอยลุงจิมนะคะลุงจิมคือหึงแท้ลุงจิมเนาะ
เบิ่งเด่นไหน เอาเลยเอามาเดี๋ยวเขาจะถือ
สวัสดีนะคะทั้ง9ท่านนะคะ
จิมก็ให้ น้องน้ำมนต์นั่งรอแบบ
เออ
ตากแห้งเลยนะ
น้องพลอยกับน้อง ไอเดีย มันก็ไม่ได้ผมเห็นเนาะ
นี่ครับผมก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ ทุกๆท่าน
ไปนั่งอยู่บุละ นั่งอยู่ผมผู้ โอ้ยนั่งนี่มันแดดอยู่เนาะ นั่งคอยลุงจิมนะคะลุงจิมยังไม่ได้เตรียมพร้อมลุงจิมงงเนาะเห็นลุงถามบอกว่าอ้าวน้องน้ำมนต์ลุงจิมพาไปไหน
ไอ้มอนนี่จิมมี่ทำแบบกุญแจรถคือยืนเอฟเลย
ลุงจิมงง
อืม
นะ
พูดใหม่พูดใหม่น้องพลอยน้องพลอยพูดใหม่
ทำไมโดนแท้
เอ้า มือคอยโดนนี่ยังล่ะเสือโอ้ยเนาะ เอ้ามือคอยโดนนี่ยังอีกแล้ว
เพราะเรื่องนี้จริง
แล้วกินเขา
แบตจะหมด
เหรอ โอ้
นะครับ
เรื่องนี้จริง เอ้ยเรื่องนี้ปลอมเรื่องนี้ปลอม
มันจะหลุดแล้วนะ
เออเดี๋ยววิ่งไปเอาแบตก่อน
เฮ้ย
รอแป๊บนึง
เนี่ย
<laughs> อาจะดอนิ้วไปเลย
มีได้
นิ้วปลอม
มีได้
ลองหาจับเบิ่งเอา
อันนั้นมันก็ยังได้
<laughs> จับเบิ่งดีๆจับดีๆจับทุกนิ้วดี
นี่ ก็ยังได้นี่มันก็ได้เบิด
ๆจับดีๆ
ได้มันไม่ได้เฮา นี่ได้เงิน
แน่พอยุ่งดีๆจะว่าว่าดี
แขนเงินน้ำหนัง
โอ้โห นี่นะครับผม ก็เป็นของเล่นเด็กๆนะครับ
สู้นิ้วเดี๋ยวมันสู้เองเรื่อย
พี่เจ็บเหรอ
ๆพี่แย่มันเป็นมือเนาะ ว่าดิมืออาเจบ่อย ว่าดิเขาจะคิดว่าเป็นมืออาเดี๋ยวจับเปิ้งเอา
ครับ FC นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ น้องน้ำมนต์ก็เล่นสนุกสนานอยู่นะครับ
จ่าลุงจิม
เออโดนแท้ลูกจิม
มาคือกันอีกแล้ว
ลุงน้องน้ำมนต์ก็ไปตามลุงจิมเลยนะครับลุงจิม
ลุงจิม
นานแล้วนะครับ
จิมมี่ ลูกเขา
เบอร์ดู ยิ้ม
ให้ไวเด้อ
เรื่องเขา
เรียบร้อยแล้ว
เร็ว
อยู่ตั้งนาน
นั่งรอ
หมดละ
เออเรากำลังเบิกธนาคารอยู่
อ๋อกำลังเบิกธนาคารอยู่โอ้ยโอ้โห
ธนาคารอยู่เนาะ ธนาคาร
นี่ครับตอนนี้นะครับก็นั่งรออยู่นะครับนี่นะครับลุงจิมก็ออกมาแล้วนะครับ FC ลุงจิมออกมาแล้วนะครับ
ไม่อนุมัติ
อ๋อธนาคารยังไม่อนุมัติเหรอครับ
อนุมัติแล้วป่ะ
นี่ครับ
ธนาคารค่ะ
ไปนะครับนี่นะครับ
ค่ะไม่ได้เลย
นะครับลุงจิมมี่นะครับก็นำทีมสามสหายนะครับนะครับไป
เรื่องของอันนี้เรื่องจริง อีกคนหนึ่ง
เรื่องเล่าเรื่องเล่า
เรื่องเล่า
นี่นะครับก็ไปนะครับ FC นี่นะครับ
ตอนนี้
เอานี่เรื่องเล่าเย็นนี้ไม่ใช่เช้านี้ เรื่องเล่าเย็นนี้
เรื่องเล่าเย็นนี้ขึ้นรถ
เย็นแล้วก็มาเช้า
ไอ้น้ำมันขึ้นไปแล้วไปปรับเบาะก่อนไม่งั้นนั่งไม่ได้ น้ำมนต์นั่งข้างหน้าไม่ปรับเบาะ ไม่งั้นนั่งไม่ได้เลย
อ่ะไอเดีย
รับกิจได้หรือเปล่านะ
ไอเดีย
นี่แหละ
นี่ครับน้องน้ำมนต์ก็ขึ้นรถแล้วนะครับ FC นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับแล้วลุงจิมมี่นะครับลุงจิมมี่ก็ขึ้นรถแล้วนะครับ ขึ้นรถกันครบแล้วนะครับ FC นะครับก็เตรียมตัวออกนะครับ เตรียมตัวออก ไปกกตูมกันนะครับ นี่ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ นี่นะครับ นะครับก็ ลุงจิมก็เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ พาน้องน้ำมนต์น้องไอเดียและน้องพลอยนะครับ นะครับนี่นะครับ พาทั้งสามคนนะครับ ไปกกตูมนะครับ ไปกกตูมนะครับ ไปซื้อขนมไปหาของกินที่กกตูมนะครับ ผม นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับนี่นะครับ ก็เตรียมตัวออกแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ FC นะครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ